สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ดิฉันอยากจะชวนทุกท่านมาคุยเรื่องหนึ่งที่อยู่คู่กับชีวิตเรามานานแสนนาน นั่นคือเรื่องของบุญวาสนาที่นำพาให้เราได้มาพบเจอหรือพัวพันกับใครบางคนในชีวิตนี้ค่ะ เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมคนบางคนถึงเข้ามาในชีวิตเรา เป็นเพื่อน เป็นคนรัก เป็นครูอาจารย์ หรือแม้แต่คู่แข่ง การพบกันเหล่านี้ในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเรื่องบังเอิญเลยค่ะ แต่เป็นผลจากบุญวาสนาหรือกรรมที่เราเคยทำร่วมกันมาในอดีตชาติ คำว่าบุญในที่นี้หมายถึงการกระทำที่ดีงามทั้งกายวาจาและใจ ส่วนวาสนาคือกำลังบุญที่ส่งผลให้เราได้รับโอกาสได้รับการเกื้อหนุนหรือได้พบเจอสิ่งที่ปรารถนาค่ะ เมื่อบุญวาสนาของสองคนมาบรรจบกัน ก็เหมือนจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกพอดี ทำให้เกิดการโคจรมาพบกันในชาตินี้ ไม่ว่าจะในสถานะใดก็ตาม การพบกันนั้นย่อมมีเหตุผล มีบทเรียนหรือมีภารกิจให้ทำร่วมกันเสมอค่ะ ในแง่ของความสัมพันธ์การพบกัน ไม่ว่าจะดีหรือร้ายล้วนเป็นการให้และการรับค่ะ คนที่เข้ามาช่วยเหลือเรา เขาอาจเป็นผู้มีบุญเก่าร่วมกับเราเข้ามาเกื้อหนุนให้เราก้าวหน้า คนที่เข้ามาสร้างปัญหาให้เรา แม้จะทำให้เราเจ็บปวด แต่เขาก็อาจเป็นครูที่มาสอนให้เราเข้มแข็ง อดทน และรู้จักปล่อยวาง การพบกันเช่นนี้ จึงเป็นกรรมวิบากที่เราต้องเรียนรู้และชดใช้กันไปให้จบสิ้นค่ะ ดังนั้นการที่เราได้เจอคนดีๆรอบตัว ที่เมตตา และคอยสนับสนุนเรา สิ่งนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าเราเคยสร้างบุญร่วมกับเขามาอย่างแน่นอนค่ะ หากจะโยงเรื่องบุญวาสนาไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะเห็นได้ว่าการที่พวกเราซึ่งเป็นชาวพุทธได้มีโอกาสได้ฟังธรรมของพระองค์ได้น้อมนำคำสอนมาปฏิบัติในชีวิต นี่คือบุญวาสนาอันยิ่งใหญ่ที่หาได้ยากที่สุดค่ะ ในพระไตรปิฎกมีการกล่าวถึงการเกิดเป็นมนุษย์และการได้พบในทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง ยากที่จะเกิดเป็นมนุษย์ เพราะต้องมีบุญมากพอ ยากที่จะได้พบ การได้เกิดในยุคที่มีคำสอนของพระองค์ก็เท่ากับว่าเรามีบุญบารมีที่เคยสั่งสมมาแต่อดีตชาติที่ทำให้เรามาพบแสงสว่างแห่งธรรมในชาตินี้ค่ะ การพบแสงแห่งธรรม นี่แหละคือการพบกัลยาณมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เพราะฉะนั้นการพบเจอใครก็ตามในชีวิตของเรา จึงไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นผลของบุญกรรมที่ปรุงแต่งมาแล้ว เมื่อเจอคนดีจงรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ด้วยความกตัญญูและการทำความดีร่วมกันต่อไปเพื่อต่อบุญวาสนา เมื่อเจอคนไม่ดี จงใช้ความเมตตาและมองเขาในฐานะครูที่มาสอนให้เราปล่อยวางและอดทน สิ่งที่เราควรทำที่สุดคือการสร้างบุญใหม่ในปัจจุบันค่ะ สร้างเหตุที่ดี เพื่อจะได้พบเจอแต่ผลที่ดีในอนาคต ทำให้ทุกการพบเจอของเราเป็นบุญ นำทางไปสู่สิ่งที่ดีงามค่ะ ขอให้บุญวาสนาที่ท่านสั่งสมมา จงนำพาท่านไปพบเจอแต่กัลยาณมิตรและหนทางแห่งความสุข ความสงบตลอดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ